สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปฉีดวัคซีนนะคะ เดินชมสวนก่อนค่ะ เดินชมสวนนะคะ ไปฉีดวัคซีน ดูปลาค่ะ
โอ้ตัวเบ้อเลย
ปลาค่ะปลา สวยงามค่ะ
สวยๆแล้ว
ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วค่ะ ปลอดภัยค่ะ รูปดอกกระเจียวค่ะ สวยมากเลยค่ะ จะเที่ยงแล้วค่ะ เพิ่งฉีดวัคซีนเสร็จนะคะทุกคน
เอาไม่ต้องถึงเท้าแล้ว
บรรยากาศฝนตกลินๆค่ะ
ดึงแมสดิถอดแมสเลย หนึ่งสองสาม
มาฉีดวัคซีนได้ของกินเต็มเลยจ้า
สองสาม
งามบ่ค่ะดอกกระเจียว โอ้โห ฝนตกฝนตก
แม่ยาวเลย
วันนี้ปิดคลิปซ้ำนี้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดูที่ค่ะมาฉีดวัคซีน แต่ได้เป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ